You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional. We start.
โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ใครไม่รู้ครับ อยู่กับใครไม่รู้ครับ เออ วันนี้จะถ่ายคลิปนะครับ เซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะให้เซิร์ฟข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่ากูไม่รู้ชื่อเซิร์ฟไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีมากเลย <laughs> มีโคตรเยอะเลย ตอนนี้ไปที่ spawn เลยดีกว่านะครับ ไอสัตว์ ไปไม่ได้ เออ ไปได้ละ ก็จะมีบอกนะครับ เวลาเข้าเกมมันจะขยับไม่ได้ครับ ให้พิมพ์ตามเขาที่เขาบอกเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ว่า register นะครับ แล้วก็รหัส ที่เราจะตั้งนะครับ อันนี้ก็จะมีของครับ กดแล้วก็ได้นะครับ ได้ของ อืม ตรงนี้ก็เป็นฝากของนะครับ อันนี้ก็จะเป็น protect protect ตรงนี้ก็จะเป็นที่กดตังค์นะครับ นี่ครับ หนึ่งนาทีที่หนึ่งนาทีที่สองบาทนะครับ เขาตั้งไว้อย่างนั้นนะ ส่วนอันนี้สงสัยจะแปลกนะครับ มันเป็นดอกซากุระ อืม น่าจะอย่างนั้นนะ แล้วนี่คืออะไรครับ มีอะไรข้างในวะ ไม่รู้เฮ้ยอันนี้เขาตั้งไว้ทำไมวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาป้ายไม่เห็นป้ายด้วย หิวเลยครับ กินคุกกี้อ่ะ มันมีแจกอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมไม่ได้เตรียมหาเลยนะ ที่วับอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า warp zone ก็จะ warp แต่เอาขอยังไม่ให้ warp อะตรงนี้ถ้าเขาก็จะเขียนไว้ว่า อันนี้ไปตัดไม้นะ อันนี้ไปควายนะ ไปฆ่าคนไป พี วี พี อะไรสักอย่างแหละ warp หิมะไปทะเลทรายเหรอเฮ้อก็มาเข้ากันดูเองนะครับ เดี๋ยวนะ ดู ดูไปนี่ก่อน เอาไปตั้งร้านขายของเหรอ สำหรับวันนี้ ยังยังยังไอสัตว์ เฮ้ยดื้อถ้าอยากใครอยากรู้ก็เข้ามาดู